สวัสดีครับทุกคนครับจากเพจบอย ศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยครับผมเช้าแล้วนะครับสิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบห้าครับสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับ วันนี้ก็เข้าสู่โหมดการทำงานนะครับมีงานแสดงอยู่ วัดป่าสุริยาลัยนะครับงานนมัสการพระธาตุงานนมัสการรอยพระพุทธบาทจำลอง ครับ แม่ไปใส่ วาเลนไทน์ก่อนนี่ วาเลนไทน์ก่อน
สวัสดีค่ะ
Happy Valentine นะคะ
Happy วันวาเลนไทน์ค่ะ วันนี้ค่ะ ขอมีความสุขทุกคนคนนะคะ ทุกคนทุกคน
<laughs>
ให้มีความสุขมากๆเลยวันนี้ค่ะ
ปวดแล้ว
วันนี้อย่าลืมไปเบิ่งหมอลำใจเกินร้อยด้วยค่ะ อยู่อำเภอปาติวค่ะ
อำเภอปะติววันวาเลนไทน์วันหยังล่ะแม่ จาก <laughs> เอาคือสิคือสิ happy วันวาเลนไทน์สันบ่ฮู้ว่าวันวาเลนไทน์วันหยังนี่
วันวาเลนไทน์คือวันแห่งแห่งความรักค่ะ
ครั
วันแห่งความรักเด้อทุกคนรักกัน
บ รักแม่นะครับ
ค่ะ
<laughs> ครับนะ
รักทุกคนนะคะ รักทุกคนค่ะ
บูย <laughs> ก็ยังเป็นซุปตาเนี่ยรักทุกคนบุเนี่ย
เอาหักแฟนเพลงแฟนคลับของลุงใต้นี่แหละหักทุกคนทุกคนค่ะ
รักทุกคนนะคะ
ค่ะ
ครับ มือนี้แม่แตนรักทุกคนนะครับ <laughs> เอาบ่พิเศษไผติ
อืมอืม กะจักสิคันพิเศษผู้หนึ่งกะสิมีผู้หนึ่งจังสินะกะเอาทุกคนนี่แหละดีแล้ว
เออหักทุกคนหักทุกคนทอกัน
รักทุกคนทุกคนค่ะ
อืม นะครับ แม่แตนบอกว่าหักทุกคนเด้อมื้อนี้พี่น้อง
อย่าลืมมาเบิ่งหมอลำใจเกินร้อยเด้ออยู่อำเภอปาติวค่ะ แต่ว่าแม่ก็จะบ่ได้ไปดอกว่าผู้อยู่บ้าน
ครับ อืมบ่มีผู้อยู่บ้าน
อืมคือลูกๆไปเดินทางออกแล้วส่วนหนึ่งกับยัง
ไปเอาย้ายมาบ้านนี่เด้อฮะเพิ่นคือนอนเฮียน
บ่ละคือสิบ่
บ่หมายถึงนี่แม่
เออ
เมื่อช่วงออกไปแล้วนี่ทีมงานออกไปแล้วเหมือน
อืม เอามาเยี่ยมเยียนจะเข้าหมดเลย
อืม สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับทุกคนครับครับผม แม่แตนตื่นแต่เช้าเลยวันนี้นะครับ
แล้วนะบ๊ายบาย
ครับพุ่นนะโอ้แม่ข่อยเว้าไทยเด้เดี๋ยวนี้ <laughs> ตั้งแต่เป็นยูทูบเบอร์นี่แม่ผมเว้าไทยตลอดเลยนะครับ โอ้โห ครับผมวันนี้บอกรักหรือยังครับ วันนี้บอกฮักไปครับ
ติดอยู่บนมือใส่ละพ่อใหญ่เปาอ่ะ
เป็นหยัง มัดไปรถตู้บ่นี่คือสิเอารถไป อืม นี่ฮะรถสีชมพูรถแห่งความรักเด้นี่ <laughs> ครับเช้าแล้วนะครับ เตรียมตัวเฮ็ดงานออกเดินทางไป สู้งานต่อก่องานใหม่ รับใช้แฟนเพลงบุย นะครับ อันนี้ เขาเสียรถสามคนนี้เข้าไป อ่าเขาเสียรถสามคันนี้ไป อย่าลืมบอกรักตัวเองนะคะ ครับผม บอกแล้วเมื่อคืนนี่ตั้งแต่เที่ยงคืนพุ่น บอยเอ้ย หักเด้อบางสิล่ะ นี่คือภารกิจของครูต้อยนะครับ ทุกคน ภารกิจของครูป้าได้ใส่เสื้อซีซีดับเบิลโอเถอะว่า รักครูต้อยนะครับ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับ เก็บขยะต่อไปครับ <laughs> มื้อนี้เอามาตามติดชีวิตต่อยกันพี่น้อง เสร็จละทีมงานน้องๆแดนเซอร์ตื่นไปละ โอ้กำลังตื่นนัดกันเก้าโมงพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้กำลังตื่น เก็บไว้เดี๋ยวเทศบาลเขาจะมาเอาเดี๋ยว เดี๋ยว เขาอาจจะเอาไปไว้ข้างห้องน้ำหมองหันมุมนั้น เดี๋ยวซื้อถังขยะมาไหม ครับผม มื้อนี้อยู่อำเภอป่าติ้วครับ รักนะครับพี่บอย <laughs> รักนะครับพี่บอย บอยครับ ผมรักคุณนะครับ นี่ไง การบอกรักตัวเอง อืมพี่น้องรถบ่มีผู้ใดล้างให้เลย คือรถสีดำเนี่ย ต้อง <laughs> ต้องได้เช็คอีหลีครับ พี่น้อง ผู้ใดซื้อรถสีดำนี่ต้องเป็นคนที่แบบ ต้องเป็นคนที่เช็คจริง ๆ นะครับ ต้องทำความสะอาดอยู่บ่อยๆ ครับผม นี่ครับ ทีมงานก็กำลังออกมากัน รักน้องบอยนะคะครับผม เร็วครับ เก้าโมงล้อหมุนนะครับ เก้าโมงล้อหมุนนะครับ ไปเจอกันที่ปตทหน้าป้ายนะครับ สุขสันต์วันวาเลนไทน์คุณว่ากายพร้อมใจพร้อมสู้ๆจ้าใจเกินร้อย เอา <laughs> แม่กินข้าวไปนี่
กินแล้วกินแล้ว
อืมแม่กินข้าวกินยาแล้ว คือบ่เฮ็ด YouTube เนี่ย ไลฟ์สดติล่ะแม่ไลฟ์สดติล่ะ YouTube ช่องแม่
เดี๋ยววันนี้พี่
ฮะ
ไม่ได้เฮ็ดดอกกับพี่นิว
มื้อนี้สิเฮ็ดแล้วติ
กับพี่นิวไปเดี๋ยว พี่นิวไม่ไปนะ
<laughs> ยูทูบเบอร์ <laughs> ยูทูบเบอร์บ่เฮ็ด YouTube บ่ได้เด้ วันนี้พาแม่ทำคลิปด้วยนะครับ มื้อนี้พาแม่แตนเฮ็ดคลิปเด้อยูทูบเบอร์นั่น แม่พินเป็นกำลังใจให้นะคะครับผม ขอบคุณแม่พินนะครับ ขาตั้งโทรศัพท์แม่นอันนี้บ่นี่ แม่นบ่ครับใช่อันนี้ไหมครับพี่นิว อันนี้เนาะที่ที่มันต้องเอาไปไลฟ์หน้าเวที ครับผม เอาให้มาดามเลยก็ได้ครับมาดามครับสุขสันต์วาเลนไทน์นะครับ
เป็นรับซองขาว
ลาออก
ไม่ใช่หรอก
มื้อนี้แม่แง่ไปนี่
บัวแย่แบบน้ำอยู่
เอา
อย่างเนาะบัดนี้ขอบคุณค่ะ
โอ้ยบ่แม่นเงินหม้อขอเขามาให้เลยเอาให้แม่ให้ซื้อ บ่ต้องเปิดเบิ่งเพิ่นสิว่าคือให้แม่หน่อยแท้ว่าเล่นไพ่ว่าสิว่า เออสี่สิบบาทยี่สิบบาทเองนะครับพี่น้อง
โอ้
เอา เอาขาดยี่สิบบาทก็บ่พอร้อยเด้
ขอบคุณค่ะ
เออ สวัสดีพี่ปฏิญญานะครับสวัสดีพี่อ้ำครับผมครับตอนเสาร์ขอเอฟหมอน ได้บ่น้อครับผม มีการหอนเอฟ ฟ้ามืดมนชีวิตคนเหมือนดังละคร ยามจะหลับจะนอนมาหลอกล่อในคมอุรา แม่มากินไอติมเด้อเมืองยโสธรอยู่ที่ไหนครับผมวันนี้ที่ยโสธรนะครับตอนนี้ผมกำลังออกเดินทางเดี๋ยว อุ้ยแม่แตนสู้ๆครับผม ฟ้ามืดมนชีวิตคนเหมือนดังละครยามจะหลับจะนอนมาหลอกล่อในขมอุรา ฟ้าคงลิขิต ขีดเส้นโชคชะตาสวรรค์ยังไม่เมตตาแต่ว่าฟ้าก็มาลงทันเป็นเพราะฟ้าลิขิตสร้างชีวิตให้คนเกิดมา ล้วนแต่โลกมายาสร้างรักมาผสมทำไม ไม่สมหวัง ทั้งต้องมีเรื่องใดช่างโหดร้ายทำฉันได้ลงคอ เจ็บใจหนอหัวใจคนงอถึงเลี้ยวถึงเปลี่ยนเมื่อไรเรียนเปลี่ยนใดใจเจ้าเปลี่ยนนำความปวดซ้ำมันเกิดในจิตให้คนผิดคิดดูเอาน้องมีอย่างต้องหัวใจเอ็นเอียงลืมได้เมื่อพี่คนบ่ผิดที่ดีปานีนาพี่เลยเหตุใดในเลยคนที่เคยรักกันชอบกันกลับเปลี่ยนเปลวควันเพียงครึ่งวันไม่ถึงครึ่งเดือนพี่ผิดอะไรน้องทำไมไม่บอกไม่เตือนครั้งก่อนที่พี่มาเยือนเธอยังเหมือนดาวประดับใจ คืนนี้ดวงดับเธอก็ลับตาไปกับใครโธ่เอ้ยหัวใจช่างอะไรใครควรหา ห่วงแสนห่วงห่วงมันดังดวงตาที่รักจ้ารักพี่เฝ้าคอยระทม ระทมหัวใจซึมเศร้า ว่าเหงาเลยได้มองมนชีวิตคนเอาอย่างบ่แน่คือน้ำอยู่ใบบอนขอนลอนละข้างพุ่นข้างพี่หากเขามีเอาอย่างบ่ได้ มันเจ็บหัวใจ แต่เด้น้อง เมื่อคืนเป็นบ่ามานั่งห้องเพลงแต่เที่ยงคืนนี่พี่น้อง เมื่อคืนนี้นะครับลุกขึ้นมานั่งห้องเพลงตื่นแต่เช้าแท้หนุ่มบอยโอ้ยมื้อนี้มีงานครับผม มื้อนี้มีงานเนี่ยก็ต้องออกไป พาทีมงานเดินทางแล้วครับ สวัสดีจ้าบอสสู้ๆขอบคุณนะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บางคนก็กำลังเฮ็ดงานอยู่นะครับสุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับผมเดินทางปลอดภัยครับ เอิ้นทีมงานได้ เสียงดีครับคนรอ หน้าตาสดใสมากค่ะขอบคุณมากนะครับ แม่แตนรักษาสุภาพเด้อสุดยอดของแม่จ้าครับผม สวัสดีแม่สุภาพขายบัตรเออแม่นขายบัตรครับมามามาหมู่สามมาขึ้นหันแข่งกับบอส โจ้สิงขาวเพชรครับผมอารมณ์ดีจังครับ สุทธิดาสุดคนึงครับ เมื่อนี้ บางคนก็คงสิเฮ็ดงานแม่นบ่ครับ วันนี้นะครับวันทำงาน วันวาเลนไทน์นี่บ่แม่นวันหยุดเด้ มันเป็นวันพิเศษเฉยๆแต่ไม่ใช่วันหยุด สุขสันต์วันวาเลนไทน์ เดินทางปลอดภัยด้วยลูกครับผม อารมณ์ดีจังครับพี่สุนีครับ ออกงานทางใดเนาะจ้าออกงานอำเภออ่าอิหยังก็ มึก พี่ดอนเมื่อคืนนั่นคุณบีโอนเงินมาห้าพัน ห้าพันครับ ประมาณเที่ยงคืนแต่ว่าเพิ่นให้เฮ็ดมาลัยเด้ ก็ไปแลก มีของอันนั้นนะแม่นบ่มีของพี่กบนะแม่นบ่ ฮะ โอ้บันแฟนเฮ็ดเอง นอนน้อยแต่นอนนะครับผม เดินทางปลอดภัยครับ รักตลอดนะฮะสวัสดีแม่บางออนครับแม่ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับขอให้แม่รักษาสุขภาพนะครับผม ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง ครับ วันไหนเราก็รักกัน ตอนนี้รถเอื้อนแล้วครับผมรถเอื้อนละ เดี๋ยวไปบอกหักกันทีมงานกันด้วยพี่น้อง จริงจริงๆแล้วผมพลาดเองนะครับผมว่าสิสั่งเงินดอกกุหลาบแต่พอวันนี้มามันก็ขาดตลาด ว่าสิสั่งดอกกุหลาบมาแจกทีมงานทุกคนไหมครับ รถคอนวอยไปตามมือคืนนี่ครับพี่น้องนะฮะมันก็เลยแบบ ในพื้นที่ก็สิเหลือแต่รถบัสแล้วเราก็จะเดินทาง นี่ครับรถกำลังเสียออก น้องๆก็ขึ้นรถกันละ บ้านหมอลำ แม่ครับขึ้นฮอดแม่เด้อครับผมพี่โจ้สวัสดีครับผม สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับ ขอบคุณนะครับบอสดีใจครั้งแรกบอสอ่านหนูด้วย <laughs> เรียกเพื่อนนะครับ เพื่อนๆไปไหนหมด โอ้ยมาพากันตื่นสวยแท้วะเฮ้ย เออ พากันเฮ็ดหยังก็ตื่นสวยแท้ นี่นะครับพี่น้องรถศิริชัย นี่เป็นที่นอนของผมครับ แล้วก็มีหมอนใบนี้ หมอนใบนี้ครับ นี่ไง อึ๊บ <laughs> คือบ่เอาไปอั่นฉีดน้ำใส่ในในมุนออกหลอกอยู่ ถ่ายอยู่ป่าติ้วแม่นครับมื้อนี้อยู่ป่าติ้วครับผม แชมแชมแชมนี่ นี่ของพี่ลูกตาลทำให้นะครับตั้งแต่ ตั้งแต่ปีที่แล้วครับผม เอาไหมเด้อทุกคนเดี๋ยวฉายใหม่นะครับฉายใหม่ฉายใหม่ ฉายใหม่ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับเอารูปใครก่อนมาแม่แตนก่อนเนาะ แม่แตนครับผม ยายสวยครับแล้วก็ศิริชัย <laughs> หมอนใบนี้ไปกับผมทุกที่ครับ ครับผม พออ่านจากเทีย ครับที่นอนสีแดง <laughs> แม่นครับแม่ผมเป็นคนที่ชอบสีแดงครับผ้าห่มก็สีแดงครับมันจะมีผ้าห่มผืนหนึ่งที่ผมใช้ติดตัวไปที่ไหนนอนที่ไหนก็ต้องเอาไปด้วยครับ มันเป็นแบบเหมือนกับ บ่รู้คือกันเด้แต่ว่า ถ้าไม่มีผ้าห่มผืนนี้ผมก็จะนอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่ ต้องพกไปไปด้วยนะครับใส่มาสิบกว่าปีแล้วมันติด บ่เอาดอกสะแบงแท่นก็ได้จ้าครับผมรออ่านมานานแล้วนะครับขอบคุณพี่จันทรานะฮะ ทุกคนเข้ากลุ่มนะครับผม ซื้อบัตรเข้ากลุ่มนะครับ
เตรียมพร้อมแล้วค่ะ
<laughs>
สำหรับเช้านี้ค่ะ
Happy Valentine ไปนี่
อ๋อ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะ
คร
ขัอให้ฮักกันจังซี่ตลอดไปด้วยค่ะพี่น้อง
บ <laughs> เมื่อคืนนี่เป็นศิลปินเนี่ย
<laughs> เลือดเลือดเลือด
อันเมื่อคืนนี่มีจากวงก็ครับเมื่อคืนมีจากวงวงพงลำเพลินวงหนึ่ง
วง
วงนิวีนฤบดินทร์อันสิเอาคือได้ญาติศิลปินกันนี่
อันถ้าคุณว่ารับเชิญกัน
<laughs> คือได้ญาติศิลปินกัน
ถ้าคุณว่าเชิญ เงียบละ
เฟซบอย ศิริชัย เอ่อช่อดอกไม้แวบๆอืม นี่เด็ก ทุกคน ช่อดอกไม้บอยก็เก็บไว้ทุกช่อนะครับ ถึงมันจะแห้งก็ยังเก็บกระดาษไว้อยู่ อืม เดี๋ยวขอรู้เลขทะเบียน บี เอ็ม ในหัวหน้าอ๋อ ครับแอบเห็นเห็นผ้าห่มเขียวแดง เดี๋ยวพาไปดูนะครับเมื่อวานพระอาจารย์สุริยันเพิ่นนั่น เพิ่นเอาไม้มาตี ทะเบียนผมนะครับทะเบียนรถผม ครับผม เออเดี๋ยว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 มืออื่นเดี๋ยวผมให้คนมาเฮ็ด อ๋อได้ได้ได้ครับได้ครับ พ่อมันมีปูนอยู่หมองหันนั่น ปูนอยู่ข้างรถบัสนั่นมันใส่ได้อยู่แม่นบ่ ปูนฉาบอ๋อครับครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งป้ายทะเบียนครับพระอาจารย์เพิ่นเอ่อ พระอาจารย์เพิ่นอัน เพิ่นมาเคาะให้ เพิ่นว่าโชคโชคโชคเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวเบิ่ง นี่ครับ สี่เก้าสี่ห้านะครับงวดนี้ จัดครับจัด จัดสี่เก้าสี่ห้าด้วยครับ <laughs> ซ้าย ไปเลยเด้นี่ ไปเลยเด้นี่เอาเอา เอาเอามันขึ้นติ ไปเลยเด้ มามามา เป็นหยังคือเป็นหยังโตเตโตเตจังซั่น อยากไปน้ำบ่ มันอยากอายมันอยากอายมันไปเบิ่งมันออกมา แม่เยาเยอะอยู่ในกลุ่มแล้ว เอฟ ซี เยอรมันขอบคุณสวัสดีแม่เยานะครับผม นี่ครับนี่คือวิถีหมอลำครับ การเดินทางกันสีจังสีล่ะครับ นี่รถสีนี่รถแห่งความรักเด้นี่ แคบแคบแคบ พ่อปิดประตูนี่ให้แน่เดี๋ยวผมสิ ถ่ายรูปรถ สีชมพูคืองามสดแห้งแต่ว่า <laughs> คันเห็นรถใจก็ลอยผ่านไปทางใดเอิ้นกินข้าวเนี่ยเด้อพี่น้องครับ เดินทางปลอดภัยเด้อพ่อใหญ่บอยอ่า มาซุปตากำลังขึ้นรถพี่น้อง <laughs> ซุปตากำลังขึ้นรถ <laughs> มักศิริชัยฟ้อนงามยิ้มเก่ง ครับผมโอเคครับเดี๋ยวลาทุกคนไว้แค่นี้นะครับผมจบไลฟ์สดให้ทุกคนได้เห็นงานครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะไลฟ์สดในกลุ่มกับการแสดงนะครับจะไลฟ์สดในกลุ่มแต่ว่าการแสดงที่เป็น โปรเจกต์เข้าอีหลีเนี่ยก็คือจะแสดงในวันที่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับแต่วันนี้เราจะไลฟ์ให้ชมก่อนนะครับเป็นรอบ prelim แต่ว่าไม่ใช่ prelim ธรรมดาก็คือไลฟ์ให้ชมแบบเต็มวงเลยนะครับทุกคนต้อง ต้องรีบเข้ากลุ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะครับผู้ใดยังไม่ทันได้เข้ากลุ่มนะฮะอยู่ที่หน้าเพจจะมีโพสต์แรกที่ปักหมุดไว้ทุกเพจนะครับขั้นตอนการซื้อบัตรจองตั๋วนะครับเข้ากลุ่มปิดผูกแขนเอื้นขวัญ เอื้นขวัญสู่ใจฟ้าใหม่ใจเกินร้อยนะครับในวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะฮะเต็มรูปแบบเต็มโชคครับแต่ว่า วันนี้เย็นนี้นะครับเราจะไลฟ์ให้ชมก่อนซึ่งวงเราทำการแสดงที่อำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรหรือพี่น้องไปเบื้องหน้าเวทีก็ได้นะครับมือแรงโยมอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรครับนะครับผมไปละครับอย่าลืมเข่ากลุ่มครับผมฝ้าวเข่าเด้อวันนี้แอดมิน ต้องเพิ่มไหมนี่ตอนนี้อยู่ในกลุ่ม สามพัน คนแล้วนะครับผมรีบเข้ากลุ่มนะครับไปละครับ